ตือนภัยเพื่อนๆครับ ตอนนี้ระบาดหนักมาก ใครอาจจะโดนได้ไปดูในกระเป๋าตังค์คุณสิ มีแบงค์พันปลอมหรือเปล่าระบาดเยอะนี่ มาบอกวิธีการดูแบงค์พันปลอมนะครับ ใครไม่อยากรู้เลื่อนผ่านไปเลยเลื่อนผ่านไปเลย อาจจะโดนลูกศิษย์โดนมาแล้วเลยส่งมาให้ครูดูนะครับ อยากรู้นะครับ มาดูวิธีการดูกันก่อนอื่นกดบวกติดตามครูไว้และแชร์ไปให้เพื่อน มันแบงค์พันปลอมระบาดเยอะมากเดี๋ยวจะมาบอกวิธีดูนะครับ หรือแคปไว้ดูบันทึกไว้ดูซ้ำนะ จะได้ไม่ลืมและบอกเพื่อนๆดีซิว่าใครโดนแบงค์พันปลอมบ้างลูกศิษย์ผมโดนแล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ วิธีการดู1นะครับ ดูเลข0นะเลข0ข้างบนนะของแท้ข้างล่างนะของปลอมเห็นไหมเลข0จะต้องเป็นแถบโลหะ ใกล้เลข0จะต้องเป็นแถบโลหะ ข้อ2ครับนี่นะครับ ตรงจักรข้างหลังนะครับ จะต้องมีแสงระยิบระยับอ่ะไปส่องดูซิมีแสงแวบวับวิบวับวิบวับป่ะอะไรเงี้ยใช่นะครับ ไปเปิดดูในกระเป๋าตังค์คุณดูดิว่ามีเปล่า และสุดท้ายนะครับ แถบโลหะจะต้องมีอะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรอ่านไม่ออก ไปดูนะครับ แชร์บอกเพื่อนๆด้วย ผมก็ไม่รู้นักเรียนโดนมาแล้ว มาเตือนภัยน่ากลัวมากแบงค์พันปลอม ไปดูซิในกระเป๋าตังค์คุณมีเปล่าด่วน